ก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
อีกหนึ่งโครงการเร่งด่วนของรัฐบาลที่ถูกจับตามอง และเป็นการสานต่อความฝันของคนที่อยากมีบ้านหลังแรก พร้อมรับสิทธิประโยชน์กับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับราคาบ้านไม่เกิน ห้า ล้านบาท และนำไปหักภาษีเงินได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ ติดตามโครงการดีๆนี้ได้จาก สาธิต รังคสิริ อธิบดีกรมสรรพากร กระทรวงการคลัง
สวัสดีครับอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะอธิบดีสวัสดีค่
สวัสดีครับยิน
สวัสดีครับ
ะ
ดีต้อนรับครับโอ้โห วันนี้
วันนี้แมลงวันตอมเพราะหลายคนมากเลย
เป็นพรีเซนเตอร์พิเศษเลยนะฮะเชิญท่านมาเพราะว่าจะมีงานมหกรรมบ้านและคอนโด
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ที่ศูนย์เศรษฐกิจ
ที่ศูนย์เศรษฐกิจวันไหนนะท่าน
สิบห้าถึงสิบแปดครับเดือนนี้ครับ
โอ้วันวันพฤหัสนี้แล้วนะฮะ
พฤหัสนี้แล้วครับ
พระถึงอาทิตย์
ใช่
พระราชบดีถึงวันอาทิตย์
ครับ
คือเป็นมหกรรมบ้านที่มีคนไปไปดูไปชมไปเลือกซื้อบ้านเยอะมากและปีนี้พิเศษที่ต้องเชิญท่านมาเพราะว่ามหกรรมบ้านหลังแรก
ครับ
ของรัฐบาลซึ่งได้เริ่มแล้วนะแต่พอดีเริ่มตอนน้ำน้ำท่วมพอดี
น้ำท่วมจังหวะคนลืม
นะฮะ จังหวะอาจจะไม่ดีโครงการนี้ยังอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องการมาบอกกล่าวให้ท่านทราบว่าที่ที่งานเนี่ยจะมีบูธของทางกรมสรรพากรด้วย
กรมสรรพากร
นะฮะบูธนี่จะอยู่เห็นได้ข่าวว่าอยู่ในทำเลที่ดีมาก
ฮวงจุ้ยดีด้วย
ทำเลติดรถไฟฟ้าเลยค่ะบูธของสรรพากรค่ะ
คือศูนย์ประชุมก็ติดรถไฟฟ้าอยู่แล้วจ้ะนะฮะมหกรรมบ้านหลังแรกมาทบทวนกันหน่อยนะฮะว่าว่ามีเงื่อนไขอะไรพิเศษบ้าง
ครับ
ที่เราจะให้
คือจริงเป็นโครงการของรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชนมีบ้านนะครับโดยเฉพาะบ้านหลังแรก
ครับ
ครับ
นะครับ ตอนนั้นก็บอกว่าให้เป็นมาตรการแรกๆเลยที่รีบออกมานะครับ
อืม
เราก็บอกว่าถ้างั้นกำหนดอย่างนี้แล้วกันว่าในการที่จะซื้อบ้านหลังแรกไม่ว่าจะเป็นบ้านพร้อมที่ดิน
ครับ
หรือห้องชุดในอาคารชุดเนี่ยนะครับ
อ่า
ท่านจ่ายเงินค่าซื้อรายการต่างๆเหล่านี้นะครับไปเท่าไหร่นะครับเอามาหักออกจากภาษีที่ต้องเสียสำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้
ครับ อืม
อันนี้แตกต่างจากทั่วไปนะครับเดิมเนี่ยเรามีค่าลดหย่อนผ่อนบ้าน
อ่า
หักได้ตามความเป็นจริงไม่เกินหนึ่งแสน
ครับ
ค่ะ
เรามีเรื่องของการขายบ้านเก่าเพื่อซื้อบ้านใหม่เงินได้จากการขายบ้านเก่ายกเว้นภาษี
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เป็นการช่วยในสิ่งที่ที่ที่ให้ไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
แต่นี่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาและแตกต่างจากเดิมที่ว่า เอาเงินที่จ่ายค่าบ้านเนี่ยมาหักออกจากเนื้อภาษีเลย
อืม อืมหักภาษีเลยไม่ใช่ลดหย่อน
อ่าไม่ใช่ลดหย่อนลดหย่อนคือไปลดจากเนื้อเงินได้
คือ
อันนี้คือได้เยอะกว่าเดิมเยอะ
อ่า
ได้เยอะกว่าเดิมเยอะครับ
เลยละ
ก็คือคำนวณไปแล้วต้องเสียภาษีแค่นี้เนี่ยเอาไปหักจากตรงนั้นเลยก้อนนั้นเลยก้อนที่ต้องเสียภาษี
ใช่ครับ นี่คือความแตกต่างซึ่งซึ่งไม่เคยให้มาตรการอย่างนี้มาก่อนนี่เป็นมาตรการแรก
อืมคือเนื้อเนื้อเลยเนื้อ
นะครับ
อืม
เนื้อ
ครับของผมก็หายไป
นะ
หมื่นสองพัน ล้าน
รายได้ของกรมสรรพากร
ท่านก็ต้อง
นี่กระเป๋ากระเป๋าเริ่มเริ่มเริ่มโผล่แล้วครับ
แฟบเลย สำหรับโครงการนี้นะแต่ไม่เป็นไรเราให้ได้แต่ว่าเออก็ก็ต้องมีเงื่อนไข
ครับ ครับ
สำหรับบ้านราคาไม่เกิน
ห้าล้านบาท
ห้าล้านบาท
แล้วก็ให้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบ้านเพราะสูงสุดก็คือ ห้าแสน บาท
ห้าแสนบาท
อืม
ห้าแสน บาทนี่ก็ทยอยให้ห้าปีปีละแสน
อ๋อไม่ใช่ปีเดียวนะฮะ
นะครับ ห้าปีเพราะฉะนั้น
ห้าปี
อืม
จะทยอยสูญเสียรายได้ก็ประมาณปีละ สองพัน กว่า สองพันสี่ร้อย ล้านนะครับก็ไม่ได้เยอะมาก
เออเออ
ครับ
นะครับแต่ถ้ามองภาพรวมแล้วอาจจะเยอะ
เออ
แต่ถ้าเทียบกับการที่ประชาชนมีบ้านอยู่อาศัยเพิ่มขึ้นแล้วก็เกิดการสร้างงานเกิดการซื้อวัสดุก่อสร้างการรับเหมาต่างๆนะการขายอสังหาริมทรัพย์ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่เป็นเงินได้กลับเข้ามาจากตรงนั้น
เออ อืมอืมอืมโอ้ใช่
ในความเสียหายอาจจะไม่ได้ถึง สองพันสี่ร้อย ล้านต่อต่อปีอย่างที่เราคิดง่ายๆสมการชั้นเดียว
อืม คือภาษีหายส่วนหนึ่งหายไปแต่จะมีอีกส่วนอื่นๆที่เข้ามาที่
ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วถ้าเป็นเป็นช่วงที่เราต้องการกระตุ้นการบริโภคการลงทุนเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่เหมาะสมพอดี
กรมสรรพากรต่ออืม อืม
นะครับ
งั้น
ปีหนึ่งห้าปีเนี่ยปีหนึ่งต้องปีละแสนปีละแสนไหมฮะ
ตามความเป็นจริง
ปีปีละสองแสนได้ไหมฮะ
ตามความเป็นจริงนะครับแต่เฉลี่ยไปห้าปีเท่าๆกันเพราะฉะนั้นถ้าข้อเท็จจริงคือ
อืม
เราจ่ายค่าบ้านไปสามล้านเราก็ได้แค่สามแสน
สามแสน
อ่า
สามแสนหารห้า นะครับก็ก็ปีละหกหมื่น
อืม
ห้าปีเท่าๆกัน
อ๋อ
นะครับเท่าๆกัน
อืม ครับแต่ต้องเป็นบ้านหลังแรกเท่านั้น
ทีนี้ ครับเพราะฉะนั้นคุณกนกมีบ้านแล้วกี่หลังตอนนี้
มีหลังเดียว ท่านท่านถามแล้วท่านสายตาท่าน
ผมเป็นห่วงนะคือคือคือถ้ามีแล้วก็คือไม่ได้แล้วนะครับ
มีมีบ้าน ไม่ได้เลยใช่ไหม
ซึ่งอาจจะพิสูจน์โดยการเป็นเจ้าของบ้านนะครับเป็นเจ้าบ้าน
อืมอืม
แต่ท่านเป็นเจ้าบ้านแล้วแต่ว่าถ้าข้อเท็จจริงคือท่านไม่ใช่เจ้าของจริงๆ
อืม
ท่านมีหลักฐานพิสูจน์ได้นะครับเราก็รับได้ว่าอันนี้เป็นหลังแรกได้เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่เบื้องต้นเราดูความเป็นเป็นเจ้าบ้านก่อน
อ๋อ
อืม
นะครับ
อืม
กู้กู้เคยเป็นคนกู้ร่วมกับเขามาอย่างนี้
เออ
ถ้า
ได้ไหมครับ
เออ
ถ้าคนกู้ร่วมแล้วอีกท่านหนึ่งได้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยนะครับคือมีบ้านหลังแรกไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้ในส่วนของเขาแต่ของเราได้
อ่า อ๋อ
ครับตามสัดส่วนครับ
อ๋ออืม
ก็คือกู้ร่วมแต่เราไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์บ้านหลังนั้นอันนี้ได้
ครับ ฮะครับ
อ๋อสามีภรรยาแหละ
สามีภรรยารวมแล้วต้องได้หนึ่งหลัง
สามีภรรยาที่มี อ๋อเหรอฮะ
เพราะถือเป็นคนเดียวกันตามกฎหมาย
ครับ คนเดียวกันตามกฎหมาย
ทำไม
อืม
คือกฎ
คะพี่กนกมีกันหลายคนเหรอคะ <laughs> คือไม่ได้คือถ้าแต่งงานแล้วซื้อเนี่ยไม่ได้
คือทุกคนเป็นห่วงนะตอนนี้ครับ ครับ
เออแล้วเวลายื่นภาษีฮะสำหรับสามีภรรยา
ก็วันนี้กฎหมายบอกว่าเงินได้ของภริยาถือเป็นเงินได้ของสามี ถ้าความเป็นสามีภริยามีอยู่ตลอดปีภาษี
อืม เอ
อืมอืมอืม
นั้น
อ
อืม
ปีปีที่จดทะเบียนกับปีที่หย่าเนี่ยต่างคนต่างยื่น
เออ
เพราะความเป็นสามีภริยามีอยู่ไม่ตลอดปีภาษี
ได้สิ้นสุดลง อ่าอ่าอ่า
อ๋อต้องครบตลอดปีภาษี
นะฮะ ถึงจะยื่นรวมกันกฎหมายให้แยกยื่นได้เฉพาะเงินเดือน
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืม
เเดิมเนี่ยกฎหมายไทยเป็นหลักครอบครัว เพราะฉะนั้นทั้งบ้านเนี่ยสามีเป็นคนยื่น
ครับ
อืม
ต่อมาส่งเสริมให้ภรรยาไปทำงานนอกบ้านก็บอกเงินเดือนภรรยาแยกยื่นได้
อืม
อย่างอื่นยังเป็นของสามีอยู่
อืม อืม
ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาอีกแล้ว ตัวภรรยาก็ไม่อยากให้สามีรู้ว่ามีเงินได้อะไรบ้าง
อืม
สามีเองก็ไม่อยากเอาของภรรยามารวมเพราะว่าตอนรวมเสียภาษีตัวเองเสีย
เออใช่ใช่
เออเออ
แต่ตอนมีเงินได้ภรรยาได้
เออเออถูกถูกฮะถูก
ตอนนี้ก็เริ่มเกิดความขัดแย้งในครอบครัว
โอ้โห อันนี้พูดชีวิตจริงจริงๆนะครับ
อธิบดีถอดใจพูดเลยอ่ะ
คือคือคือ
โอ้เนี่ย
คือเอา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 ความรู้สึกของคุณกนกเอามามามาตีแผ่
ไม่ใช่
เป็นโจทย์ให้กรมสรรพากรคิดเลย
ไม่ใช่
เป็นเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราต้องมาคิดว่าเออเราเราไม่ควรจะไปสร้างให้ครอบครัวคุณกนกเขาแตกแยกใช่ไหมฮะ
ผมว่าเออ คือบางทีเราพูดลำบากแต่ท่านพูดดี เออ
เราก็ต้องมานั่งเสนอใหม่ตอนนี้ทางรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงคลังก็ได้สั่งการให้พิจารณาในเรื่องนี้ว่าควรจะให้แยกยื่นสามีภรรยาหรือเปล่า
อ
นะครับ
ื
อืมแต่ทีนี้ก็คือ
ม
ในโครงการนี้เนี่ย บ้านมือสองไม่ได้
ไม่ได้เพราะเราต้องการส่งเสริมให้มีการสร้างงานใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย
ได้ไหมฮะ
นะครับ
เออ
ที่ดินเปล่าสร้างบ้านเองได้ไหมครับไม่ได้เหมือนกันต้องเป็นสิ่งปลูกสร้างเรียบร้อยแล้วอืม
ไม่ได้ไม่ได้ บ้านพร้อมที่ดินหรือห้องชุดในอาคารชุดอย่างนั้นได้ครับ
อืม
เอ๊ะแล้วถ้าถ้าเป็นแบบคือยังสร้างไม่เห็นแบบเป็นทรงขึ้นมาแต่ว่าจองแล้วแล้วจะสร้างอย่างนี้ได้ไหมคะ
เออ
ก็ดูการโอนกรรมสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาปีที่ผ่านมานะครับถึง
ค่ะ
สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้
อ๋อ
นะครับเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้นะครับโอนกรรมสิทธิ์เมื่อไหร่ตอนนั้นก็คืออยู่ในช่วงที่ท่านได้สิทธิ์
อืม อืม
อืม
ได้สิทธิ์เสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่าปีแรกเงินได้ท่านไม่ถึงเกณฑ์ต้องยื่นแบบเสียภาษี
เออเออเออ
อืม
นะครับเงินได้น้อยท่านก็ยังไม่ได้สิทธิ์แต่ว่าในในช่วงห้าปีตั้งแต่วันโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับถ้าช่วงไหนท่านเงินได้ถึงเกณฑ์ต้องยื่นแบบเสียภาษีแล้วเนี่ยท่านก็ได้สิทธิ์ตอนนั้นเลย
อืม อ
อืม
และได้สิทธิ์ไปห้าปีต่อเนื่อง
ืม
อ๋อนับตั้งแต่วันที่ตัวเองมีรายได้ถึงที่ต้องเสียภาษี
อ๋อ
ครับ
นับไปห้าปีอ๋อ
ครับ
เวลาไปกรอกเนี่ยนะฮะมันยุ่งยากไหมท่านต้องกรอกตรงไหนยังไง
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากความยุ่งยากของการกรอกแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเนื่องจากเราให้สิทธิ์เยอะ
ครับ
วันนี้เรามีรายการค่ารถยนต์ประมาณยี่สิบรายการ เพราะฉะนั้นกรอกแบบเนี่ยใครมีตรงไหนก็ใส่ก็เลยดูเยอะมาก
อืม อืมอืมอืม
นะครับ อันนี้เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ทางกรมสรรพากรกำลังนั่งทบทวนว่าเอ๊ะควรไหมต้องให้ค่ารถยนต์ต้องเยอะ
เอาละสิเอาละสิ
ก็ดีแล้วอะไม่
เยอะรายการน่ะ
เอาละสิ
ไม่โอ้โหยี่สิบรายการเลยเหรอตัวนี้
คนไม่ผ่อนบ้านต้องซ่อมบ้านไหม
คนไม่ผ่อนบ้านคนไม่
ต้องซ่อม
น้ำท่วมเนี่ยต้องซ่อมแน่
ต้องซ่อมไหม
ใช่
ซ่อม
เออทำไมไม่ได้สิทธิ์
ใช่ฮะ
คนไม่มีลูก แล้วผิดตรงไหน
ทำไมถึงคนอื่นคนมีลูกถึงได้ค่ารถ
อืม
ตอนมีลูก
หย่อนลูก
จริงค่ะจริง
คุณคุณจอมขวัญก็ทำเอง
ยังไม่มี
ยังไม่มีอะทำไม่เป็นนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยังไม่มีเอาไปว่า
อ่า
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ไม่มี
โอกาสทำ
ไม่มีนะคนไม่มีลูกผิดตรงไหน
อืม
ทำไมไม่ได้ค่าลดหย่อนทำไมคนมีลูกถึงได้
เออ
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 ไอ้ตอนมีลูกก็ทำเองหลวงไม่ได้ทำด้วย
เออ
เออ
นะพอมีลูกเยอะๆขอค่าลดหย่อนเยอะๆนะครับคนคนไม่ประกันชีวิตแต่ออมไม่ใช่เองผิดตรงไหน
เออ เออทำไมไม่ได้ค่ารถหย่อนเป็นคนทำประกัน
อืม
ทำไมต้องไปแยกแยะเอาใจบางกลุ่มบางกลุ่มบางกลุ่มก็เกิดแนวความคิดใหม่ๆว่าเอ๊ะทำไมไม่รวมหรือกลุ่มเดียวกัน
อืม
แล้วให้เขาไปตัดสินใจเองว่า เขาจะทำอะไรบ้าง
อื
ในชีวิตของเขา
ม
แล้วกรอบแบบสามบรรทัดจบเอาไหม
อืม
อืมอืม
วันนี้ยากเพราะค่าหย่อนมีเยอะมากเป็นยี่สิบรายการ
จึงมีข่าวว่าจากนี้ไปเนี่ยเป็นไปได้ว่าค่าลดหย่อนจะน้อยลงใช่ไหมเพราะตัวนี้ให้เยอะ
อืม
เออ
ไป
มันมันไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะจะน้อยลงไปแต่ว่ามีแนวความคิดอีกอีกมุมหนึ่งของนักนักคิดทางด้านเชิงเศรษฐศาสตร์นี่ว่าเอ๊ะแทนที่จะให้เป็นรายการอย่างนั้นให้เป็นเหมาดีไหม
อ๋อจะจัดหมวดหมู่ให้มันชัดเจนเออ
เป็นก้อนใหญ่แล้วก็กรอกแบบสามบรรทัดจบ ชีวิตจะง่ายขึ้นไหม
ไม่ต้องกรอกเยอะเหมือนแต่สมัยก่อน
ใช่ใช่
อธิบดีคะถ้ารายการมันน้อยลงแปลว่าเงินที่เราจะลดหย่อนมันจะน้อยลงด้วยไหมคะ
วงเงินก็ต้องเพิ่มขึ้นสิครับ
อ๋อ
แต่ว่าคุณไปตัดสินใจเองว่าคุณจะไปทำอะไร
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
อันนี้เป็นในแนวความคิดหนึ่ง
อืม
ทำไมเราต้องไปไปบิดเบือนพฤติกรรมมนุษย์ให้เขาคิดอย่างนู้นอย่างนี้ตามที่เราคิดแทนเขา
อย่างสมัยก่อนเดิมบอกว่าถ้าทำประกันชีวิตลงทุนในกองทุนต่างๆเพื่อเป็นการส่งเสริมการลงทุนระยะยาวการออมอ่า
อ่า ตรงนั้นได้ห้าแสนตรงนี้ได้ห้าแสนตรงนี้ได้หนึ่งแสนตรงนี้ได้หมื่นห้า
ไม่ต้องละเยอะไปละ
ทำไมทำไมไม่ให้ก้อนเดียวไปคิดเอาเองว่าจะทำอะไร
อืมอันนี้จะเห็นอีกนานไหมท่านอธิบดี
เอ่อต้องต้องให้รัฐมนตรีตัดสินใจก่อนเพราะว่า
อืม
หลายคนที่เขาเคยได้แล้วเขาไม่ได้เขาก็จะร้องขึ้นมา
อ่าใช่ใช่
เราเคยส่งเสริมนะครับ
ใช่ใช่
อืม
ทุกอย่างอาจจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปว่าเริ่มต้นยังไงก่อนทีละ step ไปเป็นขั้นตอน
อืมอืม
เอ๊ะท่านอธิบดีคะในแง่ของรายได้ของกรมสรรพากรจะมีปัญหามากไหมคะเพราะว่ามีหลายหลายนโยบายที่ทำให้สรรพากรกระเป๋าโล่งไปเยอะ
แฟบแฟบเลยมีปัญหาไหมเอาเอาจริงๆเลยท่านพูดจากใจเลย
จากใจเลยนะ
จากใจเลยฮะท่านพูดจากใจเลยฮะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราทำได้ดีพอสมควร ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเก็บได้เกินกว่าปีก่อนหน้านั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืมหืม
อืม
มาถึงปีนี้ก็เป็นความท้าทาย เราถูกตั้งเป้าเพิ่มสักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง
จากปีก่อน
อืม
จากปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็มีเรื่องลดภาษีนิติบุคคลจากสามสิบเหลือยี่สิบสาม
ครับ น้ำท่วม
ยี่สิบสาม นี่มีผลแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับเงินได้ปีนี้นะครับและปีหน้าก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทั้งหมดนี้ลงราชกิจจานุเบกษาหมดแล้ว
ครับ
มีผล
อืมอืม
และยี่สิบ นี้ก็เป็นถาวรต่อไปนะครับไม่ใช่แค่แค่ช่วงแค่ปีสองปีแต่ถาวรต่อไปนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็มีเรื่องของการมาตรการภาษีต่างๆเพื่อช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมเรื่องปัญหาต่างๆเยอะแยะเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเรื่องบ้านเรื่องต่างแล้วก็เรื่องของปัญหาเกิดจากน้ำท่วมที่ผ่านมา
อืม
ก็สูญเสียรายได้ไปพอสมควร
อืม
นั้นถ้าจะดำรงเงินให้ได้ตามเป้าหมายเนี่ยก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้
ที่จะต้องเพิ่มขึ้น
ที่ต้องเพิ่มขึ้นจากจากของจริงๆ
อืม
แต่ถามว่าเราเราผ่านจุดหนักๆมาแล้วอย่างเนี่ยบอกผ่านมาได้แล้ว
อืม
พอถึงณวันนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเรายังเก็บภาษีได้เกินเป้าหมายอยู่สักพันสองพันล้าน
อืม
นะครับ
อืม
ก็ก็ยังถือว่าไม่ลำบากใจ
ครับ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าในเป้าหมายที่ได้มาเนี่ยน่าจะทำได้และได้มากกว่านั้น
ครับ
อืม
ครับฉะนั้นก็ย้ำนะฮะท่านผู้ชมครับมหกรรมบ้านและคอนโดวันพฤหัสบดีนี้วันแรก
อืม ใช่ค่ะ
นะเริ่มเลยนะครับก็ไปที่บูธของทางกรมสรรพากรได้นะครับ
ไปสอบถามกันได้
หาบูธไม่เจอก็โทรศัพท์ไปได้นะฮะที่มีสายด่วนของทาง
ครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งครับกรมสรรพากร
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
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 ไปปรึกษาได้
ฝากฝากอีกเรื่องหนึ่งว่า
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงยื่นแบบบุคคลธรรมดา
อ่า
ครับ
ค่ะ
ใช่
ยื่นหรือยังครับ
ยื่นเดี๋ยวจะยื่นแน่ๆค่ะ
ยัง
ครับ
เร็วๆนี้
ผมถามลูกค้ารายใหญ่ผมก่อนยื่นหรือยังนะครับ
รีบ ต้องรีบต้องรีบ
ก็ก็อย่าลืมยื่นแบบนะครับ
ครับ
ค่ะท่าน
แล้วก็แนะนำให้ยื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
ครับ
จะเร็ว
แล้วเรามีมาตรการส่งเสริมพิเศษคือถ้าท่านยื่นแบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเราขยายเวลาการยื่นแบบให้ท่านอีกแปดวัน
ครับ
อ่
อ๋
อ่า
นะครับ
า
อโอ
ค่ะ
ในทุกประเภทภาษี
เค
ครับผม
ได้ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าใช้
ได้ครับ
credit card ในการจ่ายภาษีด้วยนะครับ
ได้ด้วย
ได้ช่วงเวลาในการประหยัดกว่าเขาจะคิดเงินอีกห้าสิบเอ็ดวัน
อ่า
ค่ะ
รวมแล้วเกือบสองเดือนนะครับ
ครับผม
นี่ค่ะอย่าลืมยื่นภาษีนะคะ
อ่า ครับผมขอบคุณ
ขอบพระคุณท่านค่ะ
ขอบคุณท่านอธิบดีครับขอบคุณ
มากครับอธิบดีครับ
แล้ว
ครับ
เรา
ลาไปพร้อม
สวัสดีครับ
ลาไปพร้อมกันเลยนะฮะ
กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
chaokhaokhonCH ข่าวเช้า
ถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกาย
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
New Corolla Altis Beyond Definition Samsung Smart ที วี
TrueMove H สาม จี Plus
อรุณสวัสดิ์ครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยฮะวันนี้วันจันทร์แล้วนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างนะได้ข่าวว่ามีข่าวคราวเพียบมากมายเอางี้ดีกว่าเรื่องราวเครียดที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรายกไว้ก่อน เพราะเช้าวันจันทร์แบบนี้อยากจะให้คุณผู้ชมมีความสุขกันมากๆนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเพลงนั่นเองเช้านี้คุณผู้ชมจะได้พบกับการกลับมาจับมาอีกครั้งของเจ้าหญิง อาร์ แอนด์ บี เมืองไทย ลิเดียสรันรัตน์นะครับที่จะมาเผยถึงทิศทางในวงการบันเทิงของเธอว่าตกลงแล้วจะเซ็นสัญญากับค่ายใหม่แกรมมี่หรือไม่นะครับพร้อมแง้มหัวใจว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกับแมทธิวสักทีนี่เขาคบกันเขาคบกันนานมากนะคุณผู้ชมหลายปีด้วยกันคือคนในวงการทุกคนอยากให้เขาแต่งสักทีนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะถามเธอแล้วกันว่าจะแต่งเมื่อไหร่นะครับรับรองว่าพูดหมดเปลือกตอบหัวใจอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเช้านี้วันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเรื่องของงานเกิดอวอร์ดครั้งที่หนึ่งนะฮะคือมีหลายๆคนถามผมเยอะมากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าตกลงแล้วเราโหวตเกิดอวอร์ดกันยังไงขอบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าก่อนหน้านี้นี่มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสิบท่านด้วยกันนะฮะยกตัวอย่างเช่นคุณบอยถกลเกียรตินะครับพี่ต้อมารุตคือไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์นะครับพิธีกรอย่างอาต้อยคือหลายคนที่มีการคัดเลือกมาแล้วจากหลายๆนะครับหัวข้อด้วยการสุดท้ายนะฮะก็ มีการตัดลงมาเหลือเพียงแค่สามผู้เข้าชิงเท่านั้นนะครับวิธีการโหวตของคุณจะทำยังไงบ้างง่ายนิดเดียวนะครับอย่างแรกก็คือไปซื้อซิม True Move หรือว่า True Move Edge เท่านั้นนะฮะแล้วก็เลือกหัวข้อที่จะโหวตเช่นสมมุติว่าถ้าเราจะโหวตหัวข้อเกิดมาฮอตใช่ไหมฮะเราก็กด เค หนึ่ง แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขของดาราที่เราอยากจะโหวตให้เช่นสมมุติโหวตให้กับอ้ำพัชราภาก็พิมพ์ เค หนึ่ง เว้นวรรคหนึ่งโหวตให้ชมพู่อารยาก็พิมพ์ เค หนึ่ง เว้นวรรคสองหรือว่าจะโหวตให้กับพลอยเชอร์มานก็พิมพ์ เค หนึ่ง เว้นวรรคสามนะครับ แล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่เจ็ดหก สี่ศูนย์สี่สี่ หรือถ้าจะโหวตให้ง่ายสุดเอางี้ดีกว่าเข้าไปดูกติการายละเอียดและรายชื่อผู้เข้าชิงทุกสาขานะครับกับงานเกิดอวอร์ดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วู้ดดี้ทอล์ก ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้ถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับรีบๆกันหน่อยนะฮะและขอย้ำว่าคนที่โหวตก็จะมีโอกาสได้ของรางวัลสุดพิเศษแน่นอนได้ข่าวว่าเกือบครึ่งแสนด้วยกันนะครับแต่จะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในรายการของเราไปเรื่อยๆจัดหนักจัดใหญ่อย่างแน่นอนสำหรับงานเกิดอวอร์ดที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ที่ สี่ ดี ซี ครับ ไปดูภาพนี้กันดีกว่า
ขอเชิญพี่น้องชาวไทย ร่วมกันตัดสินผลรางวัล เกิดอวอร์ดครั้งที่หนึ่งทั้ง แปด สาขา เกิดมาฮอต เกิดมาเปรี้ยง คู่เกิด เกิดได้ใจ เกิดมาให้ เกิดมาป๊อป เกิดมาฮาและรางวัลสุดยิ่งใหญ่ เกิดอวอร์ดแห่งปี ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วู้ดดี้ทอล์ก ดอท คอม
แปดโมงเช้ากับอีกห้านาทีนะครับและคงจะทราบผลเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่แปดใครได้ดูบ้างเมื่อคืนโอ้โห ลุ้นแทบแย่เลยฮะว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ สุดท้ายเราก็รู้กันแล้วว่าใครคือผู้ที่ต้องออกจากบ้านเป็นคนแรก แล้วก็เป็นธรรมเนียมของทุกปีแล้วครับสำหรับผู้ที่ออกจากบ้าน The Star จะต้องมาพูดคุยในรายการเช้าของเรานะครับ เป็นที่แรกเลยนะครับและแน่นอนเช้านี้เขาก็มานั่งอยู่กับเราแล้วนะครับ สวยมากเป็นเป็นเป็นผู้หญิงที่ผมบอกได้เลยว่าเสียดายเสียดายแต่ก็ดีใจที่ออกจากบ้านเพราะผมจะได้เจอตัวจริงแล้วในที่สุดขอต้อนรับน้องเฟรม The Star แปดครับสวัสดีครับเฟรมครับ ขอจับหน่อย เพราะว่า